แม่บอกว่าใกล้ตายแล้วทำงานไปให้มัน <laughs> นะคะนี่แม่เป็นหลูพ้นตั้งแต่มะเร็งนี่มันกี่เดือนแล้วอะ
ถูกพ้นอ่ะสามเดือนนี่แหละ
อ๋อ
สามเดือนถึงได้
เออเราเคยไปแม่ไปตรวจ
กรกฎาสิงหากันยา
อ๋อเห็นแม่ไปตรวจมะเร็งกันนะนะเราไปตอนเดือนกรกฎานะที่หนึ่งวันเกิดหนึ่ง พอปลายเดือนกรกฎา ก็ทราบข่าวว่าแม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ
ที่ปากมดลูก
ที่ปากมดลูกหมอที่โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงบอกว่า ผมรักษาต่อไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามัน
มันจะ คือมันอย่างนี้ก็อยู่ได้สามเดือนนะผมมันสุดท้าย
มันมันระยะสุดท้ายแล้วให้ไปหาหมออีกโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดเชียงรายค่ะ
ให้ไปห้ามหมอมะเร็งโดยตรง
ให้ไปหาหมอเฉพาะทาง ค่ำวันที่เราไปฝั่งพ้นนะหมอตกใจไม่ห้านพูดนะ <laughs> แม่
แม่แม่หมอกลัวแม่ตกใจ
แม่ไม่กลัว แม่ดีใจแฮปปี้แม่บอกว่าแม่มั่นใจว่าเป็นมะเร็ง เออแม่แกแบบ
ที่ได้ไปตรวจคือสงสัย
เออดี
วันเดียวในเลือดมันก็มีน้ำหลังเนื้อที่น้ำหลังเนื้อ
อืม
ก็ยังอยู่อยู่แบบนั้นเนี่ยเป็นเดือน
อืม
สองเดือนสองเดือนสามเดือนเข้าเข้าใจเป็นโรคไต
แล้ว ก็เหมือนว่า อ๋อใช่
ก็ทีนี้ สุดท้ายเลือดมัน นอนนอนหัวใจเลือดมันออกยดตามที่นอน
อืม
แต่ที่เอาสงสัยไม่ใช่ไตนะจ๊ะ
ซึ่งนี่แม่กลัวไหมเรื่องตายเนี่ยกลัวตายไหมคะ
ไม่กลัวบอกแก่แล้วเตรียมตัวตายอยู่แล้วที่ไม่เป็นมะเร็งกันนะ
อืมต้องเป็นโรคอื่นแต่ว่าแต่แม่ก็ไม่ทันได้นึกนะแม่คิดว่าเป็นโรคไต
ไม่นึกเป็นมะเร็ง
อืม
เพื่อกินประมาทเลย
อืม
นึกว่าไม่เป็นมะเร็งเลยแก่เลย
<laughs> ก็แม่ก็คิดแบบนี้สิไอ้เลือดที่ออกอ่ะถือซะว่าเหมือนกับ มีเมนมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ยามแก่แม่อาจจะแข็งแรงเมนเลยออกพอแม่ไม่เจ็ดใช่ไหม
นั่นนะ
เออเราไม่ทำชีวิตผือหลังจากเนี่ย
ก็เล่นให้กันมันเตรียมตัวตายกันกันอยู่เฉยๆแบบนี้แม่ไม่ใช่กลัวแล้วอยู่ธรรมดาแต่ว่าเราก็ให้มันยืดการตายสักนิดก็
อืม
คืออะไรเราอยู่เพื่อนลูกสักนิดไม่ได้เป็นห่วงอะไรแล้ว
ใช่แม่อยู่เป็นเพื่อนหนิงก่อนนะ
เพื่อนรู้ได้สักปีสองปีกันนี่
ดู
พอ
เพราะว่า
พอเสร็จสิ้นการทำความดีคือช่วงล้านผิวมันจบไปแล้ว
อ๋อแม่เขาหมดภาระแล้วก็ส่งหลานจบ
จบปริญญาตรีแล้ว
มหาลัยปริญญาไปแล้วเขาก็เลย หมดห่วงค่ะ
จะเป็น ช่วงล้านมาสี่ปีจะปริญญาตรีกับ
ส่วนนุ้งหนิงนี่แม่ไม่ห่วงแล้วเพราะว่าก็ก็โตแล้วมีสามีแล้ว
พอล้านจบแล้ว ก็ว่างเป็นล้านก็ได้งานทำแล้ว
<laughs> แก่แล้ว
ถึงแม่ก็ไม่เป็นห่วงไงแล้วตอนนี้ก็
นี่เพื่อนๆดูสิ ดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นคนเป็นมะเร็งเนี่ย เพราะแม่เขาแข็งแรงอ่ะที่ผ่านมาเขาเป็นคนแบบเนี้ยอยู่ไม่นิ่งค่ะ หนิงยังแซวประจำเลยสักวันแม่ต้องตายในหน้าที่นี่แหละตายในสวนเนี่ยไม่ไม่ได้
เพราะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแม่
แม่ก็ทำ ไอ เอฟ ทุกวัน
เออแม่เขา ทำไอเอฟไหมคะเราถ้าสมมติ หมอให้ผ่าตัดให้ทำเคมีบำบัดแม่ไม่เอาเหรอ แม่ก็ไม่เอาเลยใช่
ไม่เอา
ขออะไรคะ
เคมีบำบัดไม่เอาเพราะว่า ไม่เคยศึกษาเลยเขาบอกว่า มันไม่ให้ มันให้แค่สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่เข้าใจถ้าให้ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เอาแล้ว
อ๋อ
แต่นี่ให้มือไม่ถึงสามเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็เสี่ยงเสี่ยงตายอยู่ดีเนาะ
เนี่ยไป เออเราไปทำทำเลย
อืม
ซึ่งนี่ชวนที่ตายตายไม่ใช่ตายกับมะเร็ง
อืม
ตายกับเพคีโม
อ๋อ ที่ตายก็ส่วนใหญ่คนตายไม่ใช่ตายมะเร็งแม่บอกตายเพราะแพ้คีโม
ซึ่งเสร็จแล้วหมอก็บอกเลยว่ารักษาเนี่ยเนี่ยธรรมชาติให้ดีที่สุด
ตอนนี้แม่แม่รักษาบันผือค่ะแม่สายทางได้ของแม่มีแพทย์บันผือ
ใช่ลักโภชนาการ
อืมก็คืออันดับแรกคือ แม่ก็ใช้หลักโภชนาการค่ะอันแรกคือ
ควบคุม ควบคุมอาหารเนื้อสัตว์ไม่กิน
งดเนื้อสัตว์
ทุกชนิดเลย
ทุกชนิดสอง
เนื้อปลาเนื้อกุ้งเนื้อไก่เนื้อ
ค่ะ
ไข่ก็ไม่กินนมก็ไม่กิน
อ่า เนื้อนมไข่นะแม่จะหยุดเลยแต่ก่อน
อืม ทั่วอย่างกินมั่ง
แต่ก่อนแม่กินไข่วันละสองถึงสาม
กินไข่วันซ้ำลูกบางที
ลูก ท้องสามลูกพออยากได้โปรตีน
ก็อยากคือ
ข้อสองแม่มีวิธีไหนตอนนี้ที่จะรับมือมัน
ก็อยากกินเนื้อสัตว์อยากกินแป้งและน้ำตาล
แป้งน้ำตาลงด
อาหารในมะเร็งชอบ เราก็อยากกิน
มีอะไรมั่งค่ะที่มะเร็งชอบที่แม่ศึกษามา
นึกทราบมาว่าในในเนื้อสัตว์มันมีกรดอะมิโนอยู่สามตัว
อ๋อ
เมทไทโอนีน
แต่สัตว์มีอะไรนะคะแม่
มีกรดอะมิโนที่มะเร็งชอบอยู่สามตัว
อ๋อค่ะ
คือเมทไทโอนีน
เมทไทโอนีน
ลูซีน
ลูซีน
เคซีน
เคซีน
เคซีนอยู่ในนม
เคซีนอยู่ในนม
ลูซีนอยู่ในไข่อยู่ในไข่
ลูซีนอยู่ในไข่อีกอันอยู่ในไหน
ซึ่ง ที่เรากินพวกนี้มะเร็งก็โตเร็วไง ที่มะเร็งแม่โตเร็วพอแม่กินไข่วันละสามฟองนะ
อ๋อ อ๋อแล้วนี่แม่ไปเอาข้อมูลนี่มาจากไหนคะ
จากหม้อในยูทูบที่แม่สนใจ
เออใช่แม่มีเพื่อนเป็นหมอเยอะหมอคนไหนพูดคะเรื่องนี้แม่ว่า
หม้อไหน
โค้ช
มีหม้อปุ่มก็พูด
อ๋อหมอปุ้มก็พูด ที่มีกรดอะมิโนที่มะเร็งต้องการเนาะ
มีหม้อ หม้ออื่นก็พูดหลายคนหม้อสิริข้ามาเรงหม้อปานเทพอาจารย์ปานเทพ
อ๋อค่ะ อ๋ออาจารย์ปานเทพด้วยค่ะ
แต่ปานเทพก็พูด ได้ข้อมูลมาทุกแล้วเดี๋ยวเขาได้จากงานวิจัยนะ
อืม เดี๋ยวอันนี้สัมภาษณ์พิเศษว่าแม่มีหมอเป็นเพื่อนกี่คนคะไหนลองบอกชื่อสิ
หม้อในยูทูบ
<laughs> หมอใน YouTube เพื่อนแม่ค่ะหมอป๊อป
มีหม้อป๊อป อันดับหนึ่งหม้อป๊อป
ชื่อหมออะไรนะ
หม้อชนะซะ
หมอธนศักดิ์แย้มเกิดอืม
ยิ้มเกิด เดี๋ยวหม้อปุ่ม
หมอปุ้มหมอ
หม้อผู้หญิงอัน
ชื่ออะไรนะแพทย์หญิงศิลานาถ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวที่เราไปกับ
โค้ชแบงค์
หม้อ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 วี
หมอวี
เด๋ยวหม้อวีถึงหม้อสั้น
หมอีวีคุณมีเพื่อนเป็นหมอ คุณหมอสัน
หม้อบุญชัย
คุณหมอบุญชัย
ส่วนบางสาวเนี่ย
โค้ชด้วยแม่โค้ชแบงค์
หม้ออื่นก็ได้ที่มีโค้ชก็มีโค้ชนาตาลี
โค้ชนาตาลี
โค้ชแบง
โค้ชแบงค์ แล้วก็ใคร
เอาอะไรถึงอาจารย์ปานเทพกัน
อ๋ออาจารย์ปานเทพ แล้วก็คุณหมอเขียวด้วยเนาะสายธรรมชาติ
หม้อเกี่ยวกัน อะไรหม้อหม้อ
เนี่ยค่ะ แม่เขามีเพื่อนเป็นหมอเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ตลอดเวลา
แต่แม่ก็เอามาบูรณาการนะ
แม่ก็ศึกษามานานแล้วนะคะเตรียมดูแลสุขภาพแต่ก็ไม่ได้ไม่ทันคิดเหมือนกันว่าจะมาเป็นมะเร็งตัวนี้เนาะ
ไม่น่าเกิดมาเลยนี่ <laughs> กินเพลินประมาท
กินเพลินประมาท แล้วตอนนี้แม่ ประมาณสามเดือนแล้วนะที่หลังจากรู้ผลแต่จริงๆอ่ะคงจะเป็นมานานแล้วแหละมะเร็งเนี่ยก่อตัวมานานแล้ว แล้วแล้วแม่ใช้อะไรดูแลตัวเองตอนนี้คะเพราะแม่ไม่หาหมอเลย
ก็คือไม่อยากไปให้คีโมเลยใช่ไหม
เออตอนตอนนี้แม่สู้กับมันยังไงคะ
ธรรมชาติสู้กับไอ้กินอะกินอาหารควบคุมเลย
อาหารอะไรบางอันด้านอาหาร
แล้วเนื้อสัตว์แม่บอกเลย
อันดับแรกที่สำคัญไม่ใช่พวกวิตามินเสริมหรือ
เนี่ยนะ ซึ่งตอนนี้แม่กินวิตามินซี
วิตามินซีวิตามินซี
ของเอ็มวี
ของแอมเวย์วันละ
วันละยี่สิบเม็ด
วันละยี่สิบเม็ดค่ะ
เพราะแม่ฟังว่าแต่ก่อนคนฉีดไปสองหมื่นมิลลิกรัมใช่ไหม
ค่ะ
แม่ก็เลยเอาหมื่นเดียวครึ่งพอมันแพงมันแพง
อ๋อแม่เขาเคยฟังข้อมูลว่ามะเร็งมันกลัววิตามินซีจากคุณหมอท่านหนึ่งอะนะ
ซึ่งฟังจากโค้ชนาตาลีบอกว่าเอามาจาก
อืม โค้ชนาตาลีก็บอก
สูตรของ ดรเกิดสั้น
ดรเกอร์สันก็พูดผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็ง
ว่า วิตามินซีท่านมากๆให้ฉีดแบบข้าวเส้นกันอะไรกินกันอะไรแต่ฉีดเขาดีว่าเป็นน้ำมันนะ
ค่ะ
มันกินใช้ใช้มากๆมันไปเคลือบ เซลล์มะเร็ง
อ๋อวิตามินซ
พอมันไปเคลือบเซลล์มะเร็งถึงมะเร็งมันมะเร็งนั้นเข้าใจเป็นกลูโคส
ี ค่ะ
มันมันโครงสร้างของกลูโคสกับโครงสร้างของมะเร็งเนี่ยไม่รู้มันมันคล้ายๆไปลอกไอ้มะเร็งก็กินเลยมะเร็งก็ตายแล้วกันนี่
อ๋อ แม่บอกว่า วิตามินซีมันไปหลอกมะเร็งเพราะโครงสร้างมันเหมือนกับอะไรนะกลูโคส
เรากินมากๆมันมันมันโครงสร้างมันคล้ายๆกลูโคส
อ๋อไปหลอกให้มันกิน
ที่ร่างมันก็มันก็กิน วิตามินซีเข้าไปมันก็ตายนะ
ก็คือตอนนี้แม่เขาก็ลองสู้เพื่อจะเป็นวิทยาทานถ้าเขาอยู่ต่อได้นะคะแต่ถ้าตายก็ไม่เป็นไรเพราะแม่เขาพร้อมตายอย่างมีสติอยู่แล้วค่ะไม่ไม่ได้กลัวอะไรแต่ว่าเผื่อว่าสู้ได้ไว้บอกลูกๆหลาน
ซึ่งกินน้ำมันมะพร้าวของดรนารงค์ของอาจารย์ปานเทพนี่แหละ
ๆอ่าค่ะวิตามินซีน้ำมันมะพร้าว หลักๆนะแล้วก็
เพราะน้ำมันมะพร้าวตอนนี้แกบอกว่ากินแล้วมันฆ่าเซลล์มะเร็งฆ่าโรคเอดส์ได้ แม่ก็ไม่รู้ไม่มีงานวิจัยมะเร็งแต่แม่ก็ทนทนกินไป
<laughs>
แต่กินมาหลายวันไม่เลิกเลยเพราะว่า
แต่เมื่อแม่อ้วนขึ้นนะ
กินกินน้ำมันมะพร้าวจัง
<laughs>
มือแปดสิบสี่สี่กินสามมือนะ
ค่ะ
ซึ่งที่แล้ว
อ้าวก็สู้กันไป
ที่แล้วแม่ก็ว่า
อยู่กับนุ้งหนิงนานๆ เท่าที่ไหว
กินมากๆก็มาหมดหลายตังค์อันนึง
<laughs>
ก็เลยกินแค่มันกัน
แม่เขามีเงิน
ตายก็ไหลไป
บำนาญอยู่ เดือนละหมื่นต้นๆเขาบอกเขาจะใช้ให้หมด
ซึ่งถ้าไปห้าหม้อโรงพยาบาลก็เบิกได้แต่แม่เขาไม่อยากเบียดเบียนแหละ
ใส่นะ ไม่อยากไปห้าหม้อ ไม่อยากไป
ไม่อยากเบียดเบียนล่วงเลย
ไม่อยากเบียดเบียนหลวง ทำไมคะ
ไม่ ชดใช้กรรม
อ๋อ จะได้ชดใช้ กรรม
เรามีกรรมแต่เราอย่าไปเบียดเบียนล่วงแล้ว
อืม เรากรรมไล่ไล่อดีตชาติเนาะ
อันนะ กรรมแน่ๆเคยทำบาปมาคือซ้ำไม่ได้ไป
อืม เหมือนหมอเขียวพูดไงแม่ เราต้องสำนึกผิดก่อนนะ อืมเราจะได้
ทำนึก
เราจะได้ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ กินมาเยอะแล้ว เออ ดีนะ อ้าว เครื่องบินมา
โย
ชโย
โย
อ้าวแม่ขาแล้วแม่มีวิธี เตรียมตัวตายยังไงคะ
เตรียมตัวตายใช้แนวพระพุทธเจ้า
อ๋อ ใช้แนวพระพุทธเจ้าว่า แบบไหน
แม่พุทธเจ้าว่า ตอนนี้มีสมาธิอานาปานสติ
ค่ะ
กันแล้วก็ทำ เอส เค ที กันเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปมาก
อ๋อ เอสเคที ของคุณหมอ ของคุณหมอสมพรนะ เอสเคทีเป็นการหายใจเข้าออกยาวๆใช่ไหมแม่
ๆสมพรดรสมพร หายใจเข้าลึกๆอะไรเดี๋ยวอั้นไว้สี่นาที แล้วก็หายใจออกทางปาก
ได้ไหม วันนี้แม่แต่งตัวสวยเลย เพราะว่าเราไป ทำบุญมาเนาะอืม
ไปวัดมา
ไปทำบุญมา ก็ดี
เพราะ
พอเลย
เพราะรู้ว่าเป็นมะเร็ง
อ๋อ
เดี๋ยวตายไม่ได้ไปวัดแล้ว
ปกติก็ไป นานๆครั้งอยู่แล้วนะ
เพราะวัดมันอยู่ไกล
อืม วัดอยู่ไกล
พอที่วัด
มาคุยกันเรื่องมะเร็งต่อนะ อะไรสัญญาณอะไรที่แม่รู้สึกแปลกๆมั่งอะค่ะว่า ก่อนที่เป็นมะเร็งเนี่ย แม่มีสัญญาณอะไรมั่ง
อ๋อ
สัญญาณที่
สัญญาณคือ
สัญญาณแปลกๆอะแม่
คันตามตัวคันตามข้า
อ๋อ
คันตามตัวคันหัวมากที่สุด
อ๋อ
ทีนี้แม่ว่านี่แม่ต้องสร้างผิดจังเลย
คันหัวคัน อืม
มีสร้างผิด แม่ไม่เคยขับท่านผิด ก็สงสัย
อืม
พอกลางคืนก็เยี่ยวทุกสองชั่วโมง แล้ว ก็เยี่ยวที่พุทธแล้วก็มาท่องไส้ทีหลัง เยี่ยวมีซี่กับไก่น้ำล้างเนื้อนะ
อ๋อ ก็หนึ่งก็คือแม่คัน คันทั้งตัวคันหัวเยอะมากคันศีรษะ
คันหัวมาทุกคืนคันคันคัน
อืมแล้วก็ฉี่บ่อยใช่ไหมคะ แล้วก็
แต่
ฉี่
ชีมีซี่มันน้ำล้างเนื้อก็คิดว่าเป็นโรคไต
สีเปลี่ยนไป อ๋อ แม่บอกว่าฉี่เหมือนสีฉี่ฉี่น้ำล้างเนื้อ นึกว่าเป็นโรคไตก็เลยดูแล
ก็ไปตรวจไตแล้วเขาพอดีนี่ว่าไปตรวจไตก็ยังไม่ไตอย่างนี้อยู่
ระวังเรื่องไต อืมตรวจ
แต่ว่าแต่มันทำไตเข้าระยะนึงไรล่ะนะ
ตรวจไตก็ดี ก็คนแก่เนาะ
นึก
ยังยัง
ก็ไม่พลื้อถ้าลุกเร็วก็ ซึ่งสิ่งนี้ก็เนี่ยมานี่มารบล่างรู้ที่ว่ารู้นั่นคือมัน มันเลือดออกอะไรกันนี่
อ๋อ ก็คือแม่กำลังจะบอกว่าเราต้องสังเกตฉี่ของเราด้วยนะ เวลาเราฉี่อ่ะ อืม ต้องดูว่ามันมาจากช่องไหน <laughs> ถ้าผู้หญิงเนี่ยนะ มันมีสองช่อง
ตอนแรกนึกว่าไต นึกว่าเยี่ยว
<laughs>
ซี่น้ำล้างเนื้อหน้าเป็นไตเลย
เออแม่แกนึกว่าเป็นวันนี้ happy ไหมคะ
ไม่นึกมะเร็งเลย
วันนี้มีความสุข
วันนี้ อ๋อวันนี้ happy พระพุทธทรงกับ ธรรมะที่รักษาแก่คนเจ็บไข้ป่วยเรื้อรังอะไรแบบนี้แหละก็คือ
ผาสูตรอะไรนะ
ก็คือ
บอสทำอะไรคะ
อ่าพระสูตรพระสูตรไอ้
สัญญาสิบประการ
สัญญาสิบประการนี่ต้องฟังแม่ฟังทุกวันแหละ
อืม
สัญญาสิบประการพระพุทธเจ้าว่าป่วยคนป่วยไข้ได้แต่ก็ไม่ทุกคนไม่ใจทุกคนเสมอไปนะ มันเลยไปตามฐานะคือหมายความว่า บางคนก็ฟังอะไรก็ให้จริงๆ บางคนก็ไม่ให้มันเป็นไปตามกรรมก็ไม่แน่
อืม
ซึ่งนี่จะฟังไว้เพื่อเราให้ล่ะก็ฟังไว้ทุกวัน สัญญาที่ประการนี่ฟังไว้ ก็บรรเทาอะไรบางทีไม่ให้ได้รู้เหมือนกันนะ
อืม
อันนี้มะเร็งนี่ก็ฟังมั่งไม่ได้ฟังมั่ง
อ่า อะไรนะชื่อพระสูตรอะไรนะ
เป็น ปะทุนี่ของพระพุทธเจ้าสัญญาที่ประการ
เอ่อที่ ฐานเทได้ใครฟังนะ ในในพระสูตรคิละคิริมานนท์
พระคีริมานนท์เก็บป่วยนัก
เอ่อ บางคนเขาเรียกคิริมานนท์สูตรค่ะ
นะเก็บ
คือ เป็นบทธรรมที่ช่วยผู้อาพาธ อาจจะทุเลาได้
เก็บป่วย
ถ้ายังไม่ถึงกรรมที่จะต้องไปนะ อืม
พระคีริมานนท์เก็บป่วยนะ
เออ ต้องให้ คือในพระสูตรเนี่ยมีการให้เราปลงใช่ไหมแม่นะ มี
ใช่เราได้ปรุงปล่อยว่างบางทีส่วนมากก็ให้พระพุทธเจ้าว่าเป็นไปตามควรแก่ฐานะหมายความว่า
อนิจจะเออ เราปลงได้ อืม
บางคนก็ ก็ให้บาง
แฉนเหลืองได้มั้ง ทุกอย่างอนิจจัง
ฮะ
ถูกไหม ให้รู้จักความอืม
สิบอย่างแต่ว่าแล้วนะ
เรื่องสิบ สัญญาสิบประการก็มีสิบข้อ
อานิ
อืม
อานิอานิจจะอะไรนะ
อนิจจสัญญา
นิจจะอานิจจะ
อนัตตสัญญา
อนัตตาสัญญาสัญญาให้นึกว่าไม่ใช่ตัวตนของเราอะ
ก็ อืม เพื่อนๆก็ลองเปิด YouTube คีย์คำว่าสัญญาสิบประการนะคะ
แล้วก็ แต่พิจารณาอสุภะเนี่ยนะ
อัน อืม
อะไรก็ทุกทายก็ธรรมานาปานาสติ
ดีนะ
ดีสิบประการนี้
หนิงก็ใช้บ่อยนะ พระสูตรเนี่ยเปิดบ่อยเวลามีปัญหาหัวใจ เราก็จะได้ปลง
เพื่อฟังฟังแล้วมันอาจจะให้จริงให้นะไม่ให้ไปได้เรื่องมันก็ไม่มันก็ไม่เป็นในชู้ที่ไม่ก็ฟังฟังไม่ให้
เราคิด เราคิดตามมันนะเราเพลิน
เอาหัวใจไม่เป็นหัวใจโต แม่ไม่กินยาเลยนะเดี๋ยวนี้ แม่ฟังปัญญาที่ประกันเนี่ย เออแม่ไม่ไปหาหมอเดี๋ยว
ก็ไม่แล้วก็ก็ทำให้เราจิตใจเราสงบแล้วเราปลงได้ก็เลยลืมความเจ็บไง นะหลักการเนี่ยนะ
ก็มันฟังปงได้มั่ง
ได้อานิสงส์
ปงได้ส่วนมาก พอเราแก่เลย
ก็ก็คือมีธรรมะในใจธรรมะแท้ๆมันก็จะดีต่อใจเราเนาะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะแม่ไปพักผ่อนกันดีกว่า
ไปหาหมออีกสิวแล้วกินกัญชา
<laughs> ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เมื่อเป็นโรคร้ายก็อย่าจิตตกนะคะ ต่อสู้เตรียมใจ ถ้าหายก็ได้ ไม่หายก็ไม่เป็นไร หาที่พึ่งทางใจไว้นะคะ ธรรมะพระพุทธเจ้าช่วยได้ค่ะ ลองใช้ สัญญาสิบประการ เป็นที่พึ่งยามเจ็บป่วยดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่และทุกๆคนที่เป็นโรคร้ายค่ะ สวัสดีค่ะ